สวัสสวัสดีจ้า มื้อนี้อั่น จะมีเสื้ออีกแบบประเภทหนึ่งนะจ้ะ แขนมันยาว เนี่ย หาตัว แขนมันยาวแบบว่า เพิ่นให้พับ เพิ่นให้พับพับหนึ่งอะค่ะ เข้าไป เนี่ยสั่งซาเฮ็ดไปแล้วละสามตัวแต่ว่าสิเฮ็ดคลิปสองตัว เนี่ยค่ะ เย็บให้เป็นตะเข็บคู่แบบนี้ แต่ว่าแต่ว่าบ่ตัดเด้อจ้ะแต่ว่า ต้อง เห็นบ่ค่ะ ต้องง้างไอ้ตรงมุมออกเนี่ยเด้อค่ะ เพราะว่าปลายแขนเขาสิ เขาสิแหลม เวลาเขาพับขึ้นมาหม่องนั้นมันสิใหญ่มันสิบ่ balance กัน เวลาดึงผ้าแล้วผ้าสิย่นบ่งามนะ เฮามาแก้ไขในการ เย็บแขนเสื้ออ่ะสมมุติเด้อสั่งซาอ่ะพับลงมาพับหนึ่งเนาะ พับที่เขาเย็บน่ะ เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่ตรง ตรงเนี่ยมันมันมันสิหน่อยแล้วเนื้อผ้าที่เฮากวนไว้มันสิเป็นมันสิเป็นโกงๆเสีย เดี๋ยวสั่งซาสิพามา เย็บแล้วก็วิธีแก้ไขบ่ให้ ผ้า ผ้า ที่มันเหลือ ต้องบ่ต้องดึงเด้อค่ะ ยิ่งผ้ายืดยิ่งบ่ต้องดึงเลย แบบว่าเฮาก็อาศัยแกะผ้าให้มันให้มันออกมาค่ะ มาเลย เดี๋ยวสิพาเฮ็ด ตัดแขนเสื้อแบบแบบบ่เอ่อเย็บ เย็บแขนเสื้อขึ้นแบบบ่ต้องเย็บ นี่เด้อค่ะ เนี่ย เดี๋ยวสิบอกวิธีจ้า อันเนี้ย แขนเสื้อมันสีเขาสีแหลมแล้วเวลาเขาเย็บขึ้นมาจั่งซี้มันสีมันสีลั่ง เนี่ยเห็นว่าเขาง้างออกน้อยนึงเด้อจ้ะเนี่ย แล้วก็ เย็บ เย็บพับหนึ่ง ที่แบบว่า มัน มอง เนี่ย ง้างออก ง้างออกน้อยนึง ถ้าบ่ง้างเวลานั้นมันสิเป็นล่างๆกันค่ะ ถ้าเฮาง้างแล้วมันเนี่ยเวลาเห็นบ่ค่ะเนี่ย เวลาเฮาง้างแล้วผ้าสิสิวางพอดีกัน มันสิบ่ได้ดึงผ้า เวลาเฮาไปรีดลงมันจะเรียบอะค่ะ เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยค่ะ ง้าง ง้างออกเลยจ้ะ ถ้าเฮาง้างออกแล้วบ่ต้องดึงผ้าเลยค่ะ เทคนิคก็ง่ายๆบ่ต้องดึงผ้าค่ะ ง้างออกให้มันกว้างมัน balance กัน เทคนิค เทคนิค เอ่อ เย็บเสื้อยืดบ่ให้อันแขนรั้งกันเด้อค่ะ ให้แกะออกแค่นั้นล่ะค่ะ แล้วก็บ่ไปตรงไปดึงผ้าวางผ้าให้เสมอกัน เวลารีดน่ะผ้าจะบ่มีรอยย่นมันสิงามค่ะ เนี่ยค่ะ เฮ็ดตะเข็บคู่เด้อค่ะ เพราะว่าตะเข็บเก่าเขาเป็นตะเข็บคู่ เวลาเราเย็บใหม่เราก็ต้องเก็บเข็บคู่คือกัน กะ เทคนิคก็คือนี่ล่ะค่ะ ง้างออกหน่อยหนึ่ง ถ้าบ่ง้างผ้ามันห่อค่ะ ห่อแล้วเวลานั้นเราจะดึงผ้าเพื่อเสมอกัน มันสิเฮ็ดให้ผ้าบ่งามค่ะ ตะเข็บคู่เด้อจ้า อืมแล้วไปรีดลงเขาสิเรียบค่ะ เนี่ยเห็นบ่ข้างในก็จะแยกออกหน่อยนึง ปลายแขนเขาสิเลี้ยวอ่ะจ้ะ ถ้าเฮาพับเข้าไปแล้วถ้าเฮาบ่ง้างนะ มีปัญหากับผ้าย่นค่ะ ปลายแขน ปลายแขนเสื้อบ่ให้ไอ้นี่ นี่ค่ะ ไอเดียเล็กๆน้อยๆ คือแบบว่าเวลาลูกค้ามามาพับแขนขึ้นน่ะ มันยาวแต่บ่หลายกับพับพับของพับพับหนึ่ง แต่เวลาเฮาเฮาพับขึ้นไปแล้วอ่ะ ไอ้ตรงปลายอ่ะ มัน มันจอมเนาะ มันแคบ มันสิเป็นลักษณะมั่งสิ เวลาเฮากวนขึ้นไปอ่ะ อันข้างในมันสิใหญ่ เฮาต้องแหวก แหวกคือซังซาแหวกนี่เด้อ เนี่ย แหวกแล้วเวลานั้นเฮาก็เย็บมามันก็บ่หลั่งบ่นี่ค่ะ นี่คือเทคนิคการเย็บแขนเสื้อบ่ให้หลั่งนะคะ บ่ต้องดึงเด้อค่ะ ถ้าแยกผ้าให้เป็นเสมอแล้วเขาก็จะพอดีเขาค่ะ แต่ถ้าเฮาบ่แยกนะดึงหน้าดึงหลังเพื่อสิให้มัน ชายมันชนกัน แต่มันเป็นไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าปลายแคบ แขนเข้าไปข้างในมันใหญ่ เขาต้องแหวก เนี่ยค่ะ มันถึงจะ balance กัน หาโตคือกันเบิดจ้ะ ใส่กัน นี่แหละค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกหมู่ เนี่ยค่ะ เป็นคือกันเบิดเนี่ย ตะเข็บคู่น้ำกันเนี่ยเห็นบ่ค่ะสั้นซาแหวกน้อยนึง เพราะว่าบ่แหวกอะ เวลาเขาเย็บไปมันจะลั่งค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ เทคนิคไอเดียง่ายๆจ้ะ แนะนำอยากบอกหมู่ว่าเย็บแขนเสื้อจังไดจังบ่ลั่งอีหยังสิน่ะ เห็นบ่ค่ะ แขนเสื้อเขาก็จะงามไปรีดลงก็เรียบคือเก่าค่ะ บ่มีลั่ง ใครเฮ็ดตามที่ Somsa บอกเด้อ เวลาลูกค้าพับเย็บพับหนึ่งอ่ะ นี่แหละค่ะ เขาก็ตัดค่ะ เขาแค่พับหนึ่ง ขอบคุณมากมายค่ะ แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกมื้อ แบ่งปันค่ะ อันใดดีๆก็อยากบอกหมู่อะค่ะ ที่จริงก็บ่ยาก ถ้ามักก็ยิ่งง่าย ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่มาชม ขอบคุณที่คอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณกำลังใจทุกดวงค่ะ